มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุประกาศฉบับที่ สิบสาม เตือนพายุฝนถล่มหนัก ยี่สิบห้า จังหวัดเตรียมรับมือค่ะ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่ สิบสาม โดยระบุนะคะว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยแล้วก็ทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนประกอบกับมีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคกลางตอนบนยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะคะ ทั้งนี้โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมไปถึงฟ้าผ่า ที่อาจจะเกิดขึ้นได้จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะคะ รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า สำหรับเกษตรกรนะคะควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้นะคะ ช่วงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย พะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางอุตรดิตถ์สุโขทัย พิษณุโลกตากกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬชัยภูมิและนครราชสีมาค่ะ ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีและก็นครสวรรค์นะคะ ช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย พะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางและตากค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะประชาชนสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ กรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ